ย้อนเปิดภาพจับพิรุธสาวข้างกายสนยุกต์หลังเผยเส้นทางรักสาวนอกวงการ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หัวใจกำลัง in love สุดๆสำหรับพระเอกสนยุกต์ส่งไพศาลที่ตอนนี้ออกมายอมรับไม่โสดแล้วกำลังคบหาดูใจกับสาวนอกวงการโดยสนยุกต์ได้เปิดใจถึงความรักครั้งนี้ไม่คิดปิดบังอีกทั้งรู้สึกภูมิใจที่มีอีกฝ่ายอยู่ข้างๆและยังประทับใจที่ฝ่ายหญิงเป็นสายลุยเข้ากับตนได้ดีในทุกกิจกรรมซึ่งเขาเล่าว่าคือผมไม่ได้ปิดนะแต่ก็ไม่ได้เปิดแบบว่าต้องประกาศเป็นใครมาจากไหนเพราะเขาเป็นคนนอกวงการเราก็รู้สึกเราอยากให้เกียรติเขาไม่อยากให้คนไปจับจ้องเขาอะไรกับเขาเยอะจริงๆผมไม่ได้ปิดเลยคือถ้าติดตามผมหรือเห็นผมเดินตามสถานที่ต่างๆก็เห็นอยู่ด้วยกันเมื่อถูกถามว่ามีรูปที่ไปเล่นเซิร์ฟด้วยกันครับถึงบอกว่าไม่ได้ปิดก็คือคนนั้นใช่ไหมครับผมใช่ครับยิ้มเป็นยังไงบ้างตอนแรกคนก็ไม่รู้กันแล้วจับเทียบรูปนู่นนี่เรารู้สึกว่าเราโตแล้วไม่จำเป็นต้องมาปิดบังแล้วคนนี้ผมรู้สึกว่าผมสบายใจถ้าคนเห็นเขาอยู่กับผมเรารู้สึกภูมิใจที่มีเขาคอยอยู่ข้างๆที่เข้ากันได้เพราะเขาทำกิจการแทบทุกอย่างกับผมเล่นเซิร์ฟเล่นสโนว์บอร์ดเล่นได้หมดทั้งนี้ก่อนหน้านี้หลังจากที่มีสัมภาษณ์เขาก็ถูกจับตามากขึ้นและเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2565 สนยุกต์ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเป็นภาพนี้ใส่ชุดเตรียมตัวที่จะดำน้ำโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่ารูปหมู่หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยไม่ว่าจะเป็นรูปหมู่ที่หวานทำไมน่ารักอยู่คนเดียวล่ะฮ่าฮ่าน่ารักทุกคนเลยถ่ายอยู่2คนแต่เอาเป็นว่าจะใช่แฟนสาวนอกวงการที่หนุ่มสนนั้นเปรยๆก่อนหน้านี้หรือไม่ต้องรอเจ้าตัวออกมาเฉลยเองทางนี้ยังเล่าถึงรักที่ผ่านมาว่าก็มีความรักที่ผมเจ็บมากที่สุดในชีวิตอยากอยู่กับเขาตลอดเวลาคือมันรักมากครับจนผมรู้สึกว่าอยากจะแต่งงานกับคนนี้ผมทำตัวให้เหมือนเป็นของตายของเขาเพราะว่าสุดท้ายผมก็จับได้ว่าเขาไปมีคนอื่นวันหนึ่งผมกำลังขับรถกลับบ้านอยู่ผมคุยกับเขาทางโทรศัพท์แต่ว่าเขาพูดขาแปลกๆผมอยู่ไม่สุขแล้วผมก็เริ่มโทรโทรหาผู้หญิงแล้วเขาก็รับโทรศัพท์แต่กลับเป็นเสียงผู้ชายเขาก็ถามเราว่าเราเป็นใครมายุ่งกับแฟนเขาทำไมตอนนั้นคือความรู้สึกในใจมันไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วอะครับ